เฮ้ยทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่มาเนกิเนโกะคาราโอเกะและวันนี้นะคะแหม่มเพื่อนนะคะ ก็จะมา ร้องคาราโอเกะกันนั่นเอง เย้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมีปาร์ตี้นะคะ จับฉลากของขวัญกันด้วยค่ะ เนื่องในวันคริสต์มาสและวันปีใหม่นะ รวมกันไปเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวก็แหม่มก็จะไปตักน้ำนะคะ แล้วก็มาเลือกเพลงร้องเพลงกันดีกว่า だけどそれが一番難しいのよ。อันนี้ร้องไม่ได้ร้องไม่ได้อะ ทุกคนคะ เดี๋ยวเราจะมาจับฉลากกันนะคะ อ่ะอยู่ว่าคนแรก ไปเลยเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยอ่ะ สรุปมันคืออะไรเราอยากรู้อ่ะ
แกะเลยปะ
เราอยากรู้
แกะเลยก็ได้เนาะ
ตาใครอีกอ่ะ
มี แบบเลยแบบเลยมันมันไม่ต้อง
เฮ้ยเดี๋ยวมันมันต้องจับอะไรกันมันไม่ต้องกดแล้วอ่ะ
มันไม่ต้องกดแล้วมันไม่ต้องมันไม่ต้องมันไม่ต้องแล้วอ่ะมันรู้
เฮ้ยไม่ได้กดเลยอ่ะ
มันมันรู้ผลแล้วอ่ะ
อยากจับไว้แล้วอยากจับ
มันรู้
อยากกดไม่อยากกดอ่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ เย้แล้วก็จะมีฉลากของเรา นี่นะคะเราก็จับไปเสร็จแล้วดีใจ เพียงแค่ฝนตกลงที่หน้าต่างในบางครั้ง สักครั้งได้ไหมให้ฉันลืมเธอ เคยได้พบกับใครคนหนึ่งนานมาแล้วก็ยังคิดถึง
MeganeMam
มากินมื้อดึกกันค่ะทุกคน แอมก็ไปเดินเล่นดองกี้มานะแล้วก็ซื้อข้าวมาลองกินนะคะ นี่อันนี้เป็นเจ้าน้องเพนกวินนะคะ ที่เป็นไส้คัสตาร์ดนะคะ ของดองกี้เนาะ เราจะมาลองชิมกันนะคะ อืมน้องตาหายไปแล้ว เย้ อันนี้นะคะก็เมื่อวันก่อนเนาะแหม่มนะคะก็เพื่อนๆเนี่ยก็ได้มีการนัดกันนะคะ แบบว่าไปคาราโอเกะเนาะแล้วก็ไปจับฉลากของขวัญวันคริสต์มาสแล้วก็วันปีใหม่เนาะเพิ่งเคยไปร้านคาราโอเกะมาเองมาเนกิเนโกะเนาะคาราโอเกะเนี่ยครั้งแรกเหมือนกันก็สนุกดีค่ะ แล้วก็มีการร้องเพลงกรุบกริบด้วย ก็แหม่มก็ไม่ได้ร้องเพลงเพราะมากนักหรอก แล้วก็มีการแลกของขวัญใช่ไหมคะแหม่มก็ enjoy มากๆเลย แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy กันนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็เป็นอีกวันหนึ่งแล้วเนาะแหม่มก็มีพัสดุนะคะมาส่งเต็มเลย เพราะว่าเราเป็นสาวนักช็อปนะคะ <laughs> ก็คือแบบว่าแหม่มอยากจะซื้อโต๊ะทำงานแบบว่าเอาไว้อ่านหนังสือเนาะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ มันก็กดไปกดมานะคะ ก็ได้เท่านี้เลย แหม่มสาวนักช็อป <laughs> เนี่ยก็เดี๋ยวเราไป unbox กันเลยดีกว่าเนาะ คือแบบตอนนี้ของเยอะมากเลยทุกคน เฮ้ยทุกคนปฏิทินน้อยของแหม่ม อันนี้แหม่มซื้อปฏิทินมานะคะ เพราะว่าแบบจะเอาไว้วางกับโต๊ะเนาะที่เป็นแบบโต๊ะอ่านหนังสือนะคะ มันเป็นแบบปฏิทินแบบเราเลือกเองนะ มันเป็นไม้ นี่แหม่มก็เลือกสีขาวมา คือน้องจะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็แบบเราก็เลือกวันนะคะ วันเดือนเนี่ยมาใส่ในไอ้เจ้าช่องนี้เนาะ แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ เขาน่าจะแถมมานะ อ๋อ เขาแถมแมสให้ด้วยทุกคน น่ารักน่ารัก นี่เป็นกล่องใส่กล่องอเนกประสงค์นะคะ เอาไว้ใส่แบบพวกสายชาร์จแบตอะไรเงี้ย คือตอนนี้แบบแม่มาซื้อพวกบลูทูธหรอลำโพงบลูทูธหรือว่าแบบเอาไว้แยกปลั๊กเนี่ยนะคะทุกคน เอาไว้แยกสายไฟเนาะ ก็เลยซื้อมานะคะ แล้วก็ซื้อไอ้ตัวที่มันเป็นที่เก็บสายด้วย ที่เก็บสายอันนี้นะคะ ก็ซื้อมาด้วยกันเนาะ ต่อมานะคะ ก็เป็นถุงต่อมาเนาะ ตอนนี้แบบเราต้องรีบ unbox ให้หมดนะคะ เพราะมันเยอะมากจริงๆ โอ๊ยน่ารัก อันนี้เป็นของตกแต่งนะคะ ที่มันแบบจะมาวางตกแต่งเนาะ จะเป็นตัวแบบเด็กผู้ชายสกัดไม่ได้ทุกคน แต่ว่ามันน่ารักมากเลยดูสิ เห็นไหมอะทุกคน แอมซื้อมาสองตัวนะคะ เป็นน้องหมากับเด็กผู้ชาย เหมือนคุณเลดี้เลยอะ <gasps> เฮ้ย อันนี้คือแบบน่ารักมาก เฮ้ย เครื่องเล่นแผ่นเสียงนะทุกคน เป็นแบบของเอาไว้ตั้งโชว์นะคะ โอ้ยมันน่ารักอะ อ๋อ อันนี้คือที่ใส่แบบว่าปากกาดินสอบาบานะคะ ที่แม่ซื้อมา มีความแบบใสๆเห็นไหมดาดาดาคัดนะคะ คัด คือ <laughs> ซื้อมาทำไมก่อน <laughs> แบบว่ามันเอาไว้จะเอาไว้ตกแต่งห้องนะคะ ที่คั่นหนังสือนะคะ ทุกคนแบบซื้อมาเนาะ มันมีความเป็นลายแบบตารางอะทุกคน ซึ่งปกติแหม่มไม่ค่อยเห็นที่คั่นหนังสือเป็นแบบทำออกแบบเป็นแบบนี้เท่าไหร่นะคะ ก็เลยลองซื้อมาดูเนาะ ว้าว อันนี้เป็นแผ่นไม้ แบบนี้นั่นเอง โอ้ย นี่นะคะแหม่มจะเอาไว้แบบว่า เอาเป็นเหมือนวางไว้เป็นใช้เป็นแบบพ็อปตกแต่งนะคะทุกคน สวยอะ มากันที่กล่องต่อมา สวยเลย นี่ก็เป็นแผ่นพ็อปเหมือนกันนะคะ แต่ว่านี้เป็นสีขาวเนาะ เมื่อกี้เป็นสีไม้ ซื้อมาใช้เป็น prop นะคะ นี่ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบซื้อมาสามขนาดนะคะ เป็นสีขาวเนาะ Oh my god คือน้องอะมาส่งไม่ทันวันคริสต์มาสนะคะ แต่ว่า มันน่ารักมาก Oh my god ทุกคน so cute น่ารักมากคาวาอี้มาก นี่มันเป็นลูกโลกนะคะ ลูกโลกแบบเป็นลูกแก้วเล็กๆกันทุกคน โอ้ยน่ารัก เอาไปตั้งแบบโต๊ะหมุนได้ไหมอะ ว้าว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  เฮ้ยทุกคน อันนี้มันมีหลายขนาดนะคะ อันนี้แบบซื้อขนาดเล็กมาก โอ้ยมันน่ารักมากเลยดูสิ โอ้มันลึกกึกกึยมันลึกกึกกึย โอ้ยน่ารัก แบบ มันไม่ใช่นาฬิกาดิจิตอลนะคะทุกคน อันนี้แหม่มซื้อมาแบบ เอาไว้ตกแต่งห้องด้วย คือแบบมัน โอ้ยน่ารักอะสีขาวแบบมินิมอลมากเลย โอ้ยอ๋ออันนี้มันเป็นข้างหลัง ข้างหน้ามันจะเป็นนาฬิกาแบบนี้นะคะทุกคน มีความแบบหุ่นยนต์หุ่นยนต์เนาะ เฮ้ยเจ๋งอะอันนี้ต้องใช้ฐานขนาดดีนะคะทุกคน เป็นก้อนที่แบบใหญ่มากๆเลยใส่ตรงนี้แหละ เราจะมากันที่ของใหญ่แล้วนะทุกคน อันนี้แหม่มจะเอาไว้เก็บผ้านะคะ อ๋อแล้วก็เป็นตะกร้าผ้าสามชั้นอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมา ต่อกันทีละ ต่อมา เราซื้อโต๊ะมาแล้วเราก็ต้องมีเก้าอี้นะคะ อันนี้ <laughs> ได้นะทุกคน มันแบบมินิมอลสีขาวน่ารักด้วยอะ ใหญ่มากจริงๆนะคะ อันนี้คือใหญ่มาก นะ เดี๋ยวเราจะมาจัดกันอีกทีหนึ่ง ต้องเคลียร์ของก่อนตอนนี้ คน แหม่มลืมไปนะคะ แล้วนี่แหม่มก็มีซื้อแก้วมักมาด้วยแหละจ้า เป็นแก้วมักนะคะ ที่มันเป็นลาย เป็นวลีคำวลีที่แบบน่ารักอะ่ะ แล้วลายมันก็น่ารักนะทุกคน จ้าดา เป็นแก้วที่น่ารักมากเลยทุกคน There is no place like home นะคะ แล้วแบบข้างในมันก็มีลายด้วยนะ ข้างใน ข้างในมีลายขนมปังน้อยเห็นไหมคะ ข้างหลังก็เป็นลาย น่ารักมากเลยอ่ะ เดี๋ยวแบบเอาไว้ใช้นะคะ ชงโกโก้ดื่มน้ำเต้าหู้นี้ <laughs> น่ารัก นี่แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะคะ อีกอันหนึ่งที่แหม่มซื้อมาคือ อันนี้นี่จ้า เป็นถ้วยนะคะ แบบว่าคือแหม่มอะช่วงหลังๆนะคะ ที่แบบพอเรามาแบบสนใจรักสุขภาพมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ค่อยได้กินมาม่าสักเท่าไหร่หรอก เพราะว่าแบบว่า <laughs> มัน กินมากก็ไม่ดีใช่ไหมคะ แต่ว่าอันเนี้ยคือแบบยอมใจจริงๆค่ะ คือมันน่ารักมากจริงๆนะคะ แหม่มก็เลยแบบ ของมันต้องมีอ่ะ มันน่ารักอ่ะ เอาไว้วันไหนที่แบบว่าอยากจะกินมาม่าอย่างเงี้ยค่ะ แหม่มก็จะต้มใส่น้องคนนี้นะ จ้าดา เป็นถ้วยนะคะ ถ้วยชินจังเนาะ ซึ่งเป็นถ้วยแบบขนาดใส่มาม่านะคะ แล้วเขาก็จะมีฝา ฝามาด้วยเพื่อปิดน้องนะคะ เวลาแบบ ต้มครบ ต้มครบสามนาทีแล้วอย่างเงี้ย เฮ้ยมันน่ารักมากเลยดูดิ so cute อะทุกคน ใหญ่มาก ใหญ่มากๆจริงๆนะคะ นั่นแหละ อีกอันนึงอย่างสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือเป็นแบบว่า อะไรนะ เขียงเหรอ มัน มันเอาไว้เป็นแบบพ็อปนะคะ ทุกคนอันนี้คือซื้อมาเป็นพ็อปเอาไว้วาง แล้วก็นี่เวลาแบบกินใช่ไหมคะ แล้วผมก็จะมาวางไว้ เฮ้ย น่ารักอะดูดิ น่ารักมากเลยทุกคน ไม่ไหว นั่นแหละค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไป จัดโต๊ะกันดีกว่า เพราะว่าพร้อมแล้ว อืม
MeganeMam
นี่ทุกคนแหม่มลองเอา โต๊ะนะคะ กับเก้าอี้นะคะ มาตั้งนะคะ แล้วก็วางคู่กันเนาะ มันก็ดูแบบ ไปได้อยู่นะคะ คือมันไม่ใช่เป็นแบบ โต๊ะเซตด้วยกันนะทุกคน แหม่มเอามาแบบหาให้มันดูแบบ หาเก้าอี้หาอะไรสีให้มันดูเข้ากันนะคะ แต่ว่าตัวโต๊ะเนี่ยสีมันจะออกไปทางโทนเย็นเนาะ มันจะแบบขาวคนละขาวนะคะ ส่วนอันนี้มันจะไปทางแบบเหมือนโทนนวลๆอุ่นๆนะคะ จะเป็นคนละโทนกัน แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบ สะดุดตามากขนาดนั้นนะคะ มันยังแบบกลืนๆกันได้อยู่เนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นจุดที่เราจะมาวางโต๊ะแทนเนาะ ก็คือเป็นชั้นตรงนี้นะ นี่มีต้นไม้ด้วยนะคะ หวังว่าเราจะเลี้ยงน้องได้นะคะ เพราะว่าแบบแหม่มเลี้ยงตะบองเพชรใช่ไหม ไม่เคยรอดเลยทุกคน น้องแบบไปก่อนตลอดเลยนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ค่อยๆเลี้ยงน้องกันไปนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อตัวโซฟานิ่มๆเนาะที่แหม่มนั่ง ทำนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น วางของไว้เนาะ แล้วก็เป็นชั้นโต๊ะ ไม้ มันไม่ใช่โต๊ะหรอกทุกคนเหมือนเป็นเก้าอี้หรืออย่างเงี้ยแบบไว้ตกแต่งห้องแต่ว่าเอามาทำเป็นโต๊ะชั่วคราวนะคะ นั่นแหละ อันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะเอาโต๊ะสีขาวนี้นะคะ มาวางไว้แทนตรงนี้แทน เพราะว่าเราจะได้มีที่นั่งนะคะ ที่นั่งในการอ่านหนังสือนะคะ แล้วก็ทำงานเนาะ บลาบลา นั่นแหละ เริ่มเลย ต่อมานะคะทุกคนแหม่มก็จะซื้อของ ซื้อของอะไร แหม่มก็จะเอาของนะคะที่ซื้อตกแต่งเนาะ เอามาวางที่โต๊ะนะคะ เพื่อให้โต๊ะมันดูแบบว่ามีความน่ารักมากขึ้นเนาะ มันจะเลยคริสต์มาสไปแล้วนะคะทุกคน แต่ว่า <laughs> เอามาตั้งก่อนแล้วกันนะ มันน่ารักอะ โอ้ so cute นี่ปฏิทินน่ารัก เฮ้ย feel แบบ yes เย้ทุกคน อันนี้นะคะแหม่มก็แต่งโต๊ะนะคะ มีการ unbox การจัดโต๊ะนะคะ แล้วก็แต่งโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบว่าเอา element ทั้งหลายมาวางเนาะ ก็พอใจแล้วนะคะ ระดับหนึ่ง ยังไงก็ ไม่รู้ว่าอาจจะมีแบบเอาอะไรมาวางอีกหรือเปล่า แต่คิดว่าอันนี้ก็แบบดูแบบมันก็น่ารักดีแล้วเนาะ เนี่ยแหละค่ะ ภารกิจวันนี้เสร็จสิ้นไปด้วยดีนะคะ ในการแกะของนะคะ เคลียร์พัสดุที่ส่งมาเนาะ แล้วก็มาจัดโต๊ะกันนะคะ ในวันนี้สำหรับคนที่แบบพื้นที่ห้องนะ อาจจะแบบไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แบบมองว่าโต๊ะแบบนี้มันก็ไม่เลวนะคะ ทุกคน เพราะมันก็มีสองชั้นด้วย แล้วแบบถ้าสมมติเราจะใช้พื้นที่อื่นอย่างเงี้ย เราก็สามารถพับเก็บโต๊ะนี้ได้ด้วยเนาะ มันดีค่ะทุกคน <laughs> โอเคค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะคะ
เย้ และนี่นะคะเราก็ข้ามปีมาแล้วเนาะ เพราะว่าเราก็ขึ้นปีใหม่กันมาแล้วนะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเอง ก็ไม่อยากจะเชื่อเลยเนาะว่าวันเวลานะคะจะผ่านไปรวดเร็วขนาดนี้เนาะ ก็ถึงแม้คลิปนี้นะคะอาจจะลงช้าหน่อยเนาะ แต่ว่าก็เป็นคลิปแรกนะคะของปีของช่อง MeganeMam เนาะ ยังไงก็นั่นแหละค่ะ แหม่มก็ขอพูดเป็นทางการอีกทีนึงเนาะว่า Happy NewYear นะคะทุกคน สวัสดีปีใหม่นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม หรือว่าปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะ ก็ขอให้ปีนี้นะคะก็เป็นปีที่อ่อนโยนนะคะกับทุกๆคนเนาะ แล้วก็ใครที่ตั้งเป้าหมายอะไรไว้นะคะ ก็เราก็มาพยายามไปด้วยกันนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยคืนนี้นะคะ เดี๋ยวแหม่มเนี่ยจะมาทำเป็นเหมือนกับว่าตั้ง set goal นะคะของปี สองพันยี่สิบสาม เนาะ แล้วก็จะมา recap ปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยว่าแบบว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ นั่นแหละก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ อันนี้ก็ นอกเรื่องนะคะทุกคน อืม แหม่มนะคะใส่ออฟฟิศนะคะที่เป็นชุดนอนแอเรียลนะที่เป็นอยู่ในคลิปที่มียอดวิวสูงสุดนะคะใน channel นะคะ ก็คือคลิป Night Skin Care Routine นะคะเวอร์ชัน Travel เนาะที่แบบมียอดวิวนะคะเป็นหมื่นเลย ก็แหม่มก็ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะที่แบบว่าเข้ามาดูกันเนาะแล้วก็มีแบบว่าการคอมเมนต์นะคะเยอะมากๆเลย ก็แหม่มก็ดีใจมากๆเลยเนาะก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะทุกคน แล้วก็นี่มันก็ใส่ที่คาดผมไทยากิเนาะ ให้ติ๊งต่างเป็น founder แล้วกันนะคะ
MeganeMam
นี่นะคะก็จะเป็นสมุดนะคะที่เป็น Goal Planner เนาะที่แหม่มซื้อมานะคะ แหม่มก็จะมาลองเขียนดูเนาะในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ เหมือนในเล่มเนี่ยเขาก็จะมี Goal Setting เนาะที่แบบว่าเซตเป้าหมายของเรานะคะ แล้วก็ Step Planning นะคะ เป็นการ Planning เนี่ยแต่ละ Step Step เนาะ แล้วก็ Habit Tracker นะคะ ก็คือเหมือนการติดตามนิสัยแบบว่าอะไรที่เราอยากจะฝึกเนาะให้มันดีขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็มี Weekly Goal Focus นะคะ ก็คือแบบว่าเป็นการโฟกัสเป้าหมายนะคะในแต่ละสัปดาห์เนาะ แล้วก็ Monthly Review นะคะ เป็นการรีวิวในแต่ละเดือน แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็น Project Planner นะคะ เป็นการ plan โปรเจกต์นะคะทั้งปีเนาะของเรา ซึ่งมันก็จะอยู่เซตในเล่มนี้หมดแล้วนะคะ หน้าปกก็จะเป็น เล่มแบบผ้าๆด้วยนะทุกคน เขียนว่า now or never นะคะ ก็คือจะทำตอนนี้หรือว่าจะไม่ลงมือทำเลยนะคะ นี้แหม่มสั่งสีทองมานะคะ ซึ่งนี่เราให้มันเซ็ตเข้ากับดินสอนะคะ สีทองเหมือนกันเลย เราจะเปล่งประกายไปด้วยกันนะคะ <laughs> เดี๋ยวแหม่มจะมาแกะก่อนนะ อุ้ยน่ารักมากเลยอะ คือเล่มมันน่ารักมากเลยทุกคน ปกติอะแหม่มจะเขียนแค่แบบพวกไดอารี่เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาลองบันทึกอะไรแบบนี้กันนะคะ แล้วก็ให้มันจบทั้งปีนะคะ แล้วมาดูกันอีกทีนึงตอนสิ้นปีแบบว่ามีการ recap ปี สองพันยี่สิบสาม ว่าเป็นยังไง แล้วก็แบบอาจจะมาดูว่าแบบได้ตามเป้าหมายไหมนะคะ ที่เราตั้งไว้เนาะ สวยมากๆเลยอะ อันนี้แหม่มก็ไม่เคยดูข้างในมันนะคะ เพราะเราก็เพิ่งแกะมาเนาะ อ๋อ แล้วจะมีเป็นปฏิทินนะคะ ก็มีแบบ Who am I ก็มีจุดเริ่มต้นเนาะ The beginning ก็คิดอะไรในหัว Goal and Balance นะคะ Yearly Planner Step to Success ด้วยอ่ะ ก็เป็น weekly plan กับ to do list อืม ว่าต้องโฟกัสอะไรบ้าง ว้าว ก็คือเหมือนมีตามที่เขาเขียนในสมุดเลยนะ ว่ามีแบบอะไรบ้าง แล้วก็ monthly review project planner แล้วก็มีโน้ตให้นะคะ โน้ตให้แค่สองหน้าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าเหมือนเป็นเล่มที่เขียนเป้าหมายเนาะ เฮ้ยมันดีนะทุกคน โอเค เดี๋ยวคืนนี้เราจะมาเขียนกันนะคะว่าเราเป็นใครนะคะ แต่นี่คือนี่ก็ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ ไม่เป็นไรเราจะเขียนย้อนหลังเอานะคะ อันนี้นะคะทุกคนก็แบบเนี้ยคิดว่ามันน่าจะมีโน้ตให้เยอะกว่านี้เนาะ แต่ว่ามันมีโน้ตให้แค่สองแผ่นสุดท้าย แหม่มก็เลยคิดว่าเดี๋ยวแหม่มมา recap ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย สองหน้าสุดท้ายก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตั้ง set goal นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ข้างหน้าเล่มนั่นเอง โอเค อันนี้นะคะ มันก็เหมือนเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรอะ มองย้อนไปในอดีตเนาะ เรื่องราวที่ผ่านมานะคะ ของปีที่แล้วก็เราก็ค่อยๆนึก ค่อยๆทำไปก็ได้ค่ะ แล้วก็มันอาจจะใช้เวลานิดนึงเนาะ แต่ว่าเหมือนเป็นการเรียบเรียงข้อมูลในหัวเนาะ แล้วก็แบบย้อนเรื่องราวนะคะในหัว แล้วก็ถ่ายทอดออกมาเป็นตัวหนังสือเนาะ เย้ ทุกคนคะ แหม่มก็ทำการเขียนนะคะ ถ่ายทอดเรื่องราวทั้งหมดนะคะ recap นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยลงไปในสมุดโน้ตเล่มนี้แล้วนะคะ แล้วก็ตัวเป้าหมายนะคะ goal ของแหม่มด้วยที่จะทำในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ก็มัน take time มากจริงๆทุกคนก็คือตอนนี้ก็ดึกพอสมควรแล้วนะคะ ง่วงแล้วแหละตอนนี้แหม่มอะ <laughs> ง่วงมากๆแล้วด้วย <laughs> โอเค ปีนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นปีที่ดีนะคะสำหรับทุกๆคนเนาะ แล้วก็เป็นปีแห่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ใครที่ตั้งเป้าหมายไว้เนี่ยก็เรามาพยายามด้วยกันนะคะ คลิปนี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ยังไงก็เจอกันใหม่นะคะ คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย Good night นะคะทุกคน <laughs> อ้าวปากกาไม่ติด